รอยช้ำนะมันจะใช้คนละกรณีกันนะใช้ให้ถูกก็จะดีขึ้นแล้วอยากให้หมอจัดยาอะไรเพิ่มไปให้ด้วยไหม
ขอยาธาตุน้ำขาวค่ะเขาเรียกอะไรนะ
เป็นอาการยังไง
เวลาปวดท้องโรคกระเพาะอะค่ะ
มันก็มีเดี๋ยวจัดให้ได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแรงเท่ายาเม็ดนะแล้วเป็นบ่อยไหมอาการนี้
อ๋อ บ่อยค่ะ
บ่อยใช่ไหมเดี๋ยวลอง
เวลาบางทีไม่ตรงเวลา
ตอนนี้มีปวดอยู่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ปวดค่ะ
เป็นบางช่วงใช่ไหม ให้หมอให้เป็นตัวถ้าเป็นเม็ดกินมันจะออกฤทธิ์ได้แรงกว่ายาน้ำ แต่ให้เป็นเม็ดดีกว่านะ ส่วนยาน้ำมันแค่เย็นๆท้องอาจจะช่วยได้ไม่เยอะให้เอาไว้แต่ว่า อย่าลืมกินยาเม็ดด้วย
ค่ะ
มีปัญหาอย่างอื่นไหมคะเจ็บคอหรือว่ามี
อืมไม่น่าไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีไม่มี
นี่มีแต่ยุงกัดอย่างเดียว
ยุ่งกันเครียดมาก
คนอื่นไม่โดนเลยเหรอ
ใช่หนูเนี่ยเต็มคัน
แปลว่าอาจจะมีก็เหงื่อหรือมีความชื้นทำให้มีกลิ่นบางอย่างที่ยุงมันชอบไงมันต้องพยายามแบบอยู่ในที่ที่มันมีอากาศเย็นหน่อยให้มันไม่อับเหงื่อมาก อย่างเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องเป็นเยอะๆส่วนยากินกินได้นะจะได้ลดอาการคัน
ค่ะ
มันไม่ถึงกับง่วงจนหลับมันนิดนึงใช้ได้ใช้ได้ ถ้าทำ activity อยู่มันจะไม่หลับแน่นอน แต่เกิดนั่งเฉยๆในห้องอยู่คนเดียวอาจจะหลับ
อันนี้เดี๋ยวหมอดูคอให้
ได้ อาการเป็นไงบ้างในคอ
ก็ มี ตอนไหน
ตรงไหนเนี่ย
เป็นแผลเนี่ยค่ะ
อืม
นะคะ
อ๋อโอเคมีร้อนในข้างนอกแล้ว
เอามียาทาไหมคะ
เดี๋ยวจัดให้ได้เดี๋ยวอาปากนะมาดูข้างในนิดนึง
อ้าปาก
ในคอนี่ค่อนข้างเป็นปื้นๆแดงๆนะเรียกว่าความร้อนสะสมแล้วแล้วลิ้นก็เป็นฝ้าหนาเหนียว กินของหวานของมันเยอะไหม นั่นแหละมันทำให้เกิดความร้อนสะสมขึ้นเยอะทำให้มีการแสบได้ง่ายยิ่งเรามีฟันเหล็กมีโอกาสไป
อืม
โดนมันง่าย
ทำให้เป็นร้อนในได้
ค่ะยาทานี่ไว้ทาแบบหมายถึงเวลาปากเป็นแผลด้วยได้ไหมคะบางทีแบบบางวันเหล็กมันตื่นมาแล้วมันเกี่ยว
ก็ทาได้ยกเว้นแต่ว่ามันทาแล้วมันยิ่งไม่ดีขึ้นยิ่งอักเสบมากขึ้นเพราะติดเชื้อแต่ส่วนใหญ่ในช่องปากตอนนี้ไม่ค่อยติดเชื้อรุนแรงเพราะว่าเส้นเลือดมันเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวให้ยาไปป้ายแล้วกันจะได้ดีขึ้น เก็บเอาไว้ใช้ได้
ค่ะ
เนอะ
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ทาเบตาดีนปกติ
มีอยู่ป่ะเป็นอะไรของที่มีนะ
ค่ะ
อยู่ในกระเป๋า
หมอจัดไว้
มาใหม่แล้วค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวทาได้
แล้วอันนี้คือหนูถามหน่อยว่าติดพลาสเตอร์ได้ไหมคะ
พลาสเตอร์
ติดได้
ติดได้นะถ้าระหว่างแบบทำกิจกรรมกลัวเจ็บอะไรเงี้ยก็ติดได้ค่ะ แต่แบบถ้าแบบไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ต้องแปะก็ได้มันจะได้แห้ง
ติดได้ ปล่อยให้มันแห้ง แต่ถ้าเกิดอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้แห้งตอนนอน จะได้แห้งเร็วขึ้นหายเร็วขึ้น จ้ะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวดีครับ
ค่
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวมีคนท้องเสีย
ะ เอ้
อุ้ย
ย
<laughs> เราด้วยใช่ป่ะคนหนึ่ง
หนูเมื่อวานหนูกินยาถ่ายเลยค่ะก็เลย
ยา
ยาถ่ายยาระบาย
ระบาย
เพราะหนูท้องอืดอะค่ะคุณหมอ
แล้วกินตัวไหนไปดูได้ไหม
ไม่ค่อยถ่าย กินของ เนเน่อะ
เกี่ยวตัวไหนกินเนี่ย
ที่เป็นสมุนไพรอะค่ะ
อ๋อ โอเค
พี่จะขอดมาเลย
ยาซินคอตนั่นเองแล้วถ่ายแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ่ายเรื่อยๆ 3 เม็ด
กินไปกี่เม็ดเดี๋ยวก่อน ทีเดียว3 เม็ดเลยเหรอ
เพราะว่าคืนก่อนหน้านี้ค่ะหนูกินไป2 เม็ดไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ ก็เลยกินไป 3 เม็ด
แล้ววันนี้ ตอนนี้ถ่ายกี่ครั้งแล้ววันนี้
น่าจะ4-5 5 4-5 ครั้ง
อุ้ยอันนี้มันจักรยานที่ตอนเนี้ยหรือไม่ใช่ละแล้วถ่ายเยอะไหมแต่ละครั้ง
ไม่ค่อยมาก
ไม่ค่อยเยอะคือถ่ายบ่อยแต่ว่าไม่มากใช่ไหม
ไม่มาก
ปวดไหม
ปวดท้องไหมปวดตั้งแต่ตอนกลางดึกอะค่ะปวดมาก
ใช่ปวดไหม อาจจะไม่ใช่จากยาละเพราะปกติยาไม่ทำให้ปวดมันจะแค่แบบถ่ายง่ายๆเฉยๆ
อันนี้ตอนนี้ค่ะเริ่มไม่ค่อยปวดแต่ว่าถ่ายแบบสมมติว่าไปปัสสาวะเนี่ยค่ะก็อาจจะ
มีถ่ายด้วย
ถ่ายด้วย
ขอฟังเสียงท้องนิดนึงนะ ดูหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงบ้างละ ใช้ได้เลยครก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 เลย แล้วตรงไหนที่ปวดเยอะๆเอ่ย มีไหมหรือมันทั่วๆทั่วนะ
ปวดทั่วๆมาค่ะตอนดึก
ได้เดี๋ยวนิดนึง เนี่ยลมเยอะเลยแหละ ทีนี้ไอ้ตัวยาของเนเน่นี่ห้ามกินแล้วนะเพราะเรา บางทีเดี๋ยวยิ่งหนักกว่าเดิม ตัวนี้แอบกินอยู่เปล่า
ตัวนี้มีเยอะมากเลย
ตัวนี้ตอนนี้มันแก้กรดไหลย้อนแต่ว่าถ้าเกิดมันถ่ายเยอะให้หยุดก่อนเพราะว่ามันทำให้ผลักลงข้างล่าง <laughs> ยิ่งถ่ายใหญ่เลย แล้วก็ ตัวนี้ฆ่าเชื้อเอ๊ะทำไมยังเหลืออยู่เลย
ทานไม่ครบค่ะ
รู้แล้วทำไมถึงเหลือ <laughs> เดี๋ยวดื้อยา
อันนี้มียาที่อันนี้คือหนูไปหาที่
แก้ปวดตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นไงบ้าง
ก็เจ็บอยู่บ้างค่ะคุณหมอแต่ว่า มันมีเม็ดขึ้นมาตรงนี้ด้วยอะค่ะไม่รู้ว่ามันเม็ดอะไรเป็นมาสัก2 อาทิตย์แล้วค่ะแต่ลืมบอก
ตอนเข้าบ้านใหม่ๆเป็นไหมไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่มีค่ะเพิ่งมา
ลองงอได้ไหม เหมือนเป็นแกงเกลี่ยนซีสนะมันเป็นลักษณะซีสชนิดหนึ่งที่มันเกิดจากการเสียดสีมากๆถ้ามันเป็นเจ็บเยอะไหมตรงนี้
ไม่
ถ้าทำขยับอย่างเงี้ยเป็นไหม
เจ็บตรงนี้ค่ะ
เจ็บตรงที่ผ่ามากกว่าใช่ไหม
ใช่
ลองกระดกได้ไหม กระดกไปเยอะอ่ะกำนิ้วโป้ง
เจ็บ
กำนิ้วโป้งลองกำดูแล้วก็ลองอย่างนี้
ก็ปวดอะค่ะแต่ว่าถ้าขึ้นก็เจ็บ
เจ็บไหม ขึ้นจะมากกว่าโอเคทีนี้ถ้าเกิดเป็นเยอะเดี๋ยวหมอจะให้เข้าไปที่โรงพยาบาลไปอาจจะไปฟิล์มไปทำอะไรเพิ่มเติม แล้วแต่ลองดู
แต่มันวันนั้นนะคะที่ไปหาที่โรงพยาบาลอะคือแบบวันนั้นเจ็บแบบ
เข้าไปแล้ว เจ็บมาก
เจ็บอย่างนี้เลยค่ะเจ็บแบบว่าเอามือไปแตะก็เจ็บเลย
ใช่เพราะอักเสบเยอะแต่ว่ามันจะมียาช่วยลดอาการตรงนั้นไปด้วยไงก็เลยดีขึ้น
งงมากว่าทำไมเจ็บขนาดนั้นก็ไม่รู้ค่ะคือ2 วันที่แบบหนูรู้สึกปวดๆเลยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มันแต่ว่า
เป็น
วันที่3คือแบบเจ็บแบบ เจ็บชาเลยอะงงมาก
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีอาการอักเสบมันจะไปรัดไปบวมแล้วไปรัดเส้นประสาทตรงบริเวณนั้นได้แล้วพอเราขยับปุ๊บกล้ามเนื้อยิ่งไปตึงไปรัดมากขึ้นยิ่งปวด
อืม
นี่ลองดูแล้วกันเดี๋ยวยาตัวเนี้ยยังกินต่อนะ
ค่ะ
ไอตัวที่เป็นแก้ปวดอะคอกเซีย ตัวเนี้ยกินต่อเลยถ้าเกิดกินแล้วยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยววันอังคารเข้าไปพร้อมกับ
ค่ะ
คนอื่นอีกทีหนึ่งให้เขาไปตรวจเพิ่มว่าเอ๊ะจะต้องทำอะไรตรงนี้ไหม
อ๋อ
แล้วก็ใส่อันนี้ไว้ก่อน
แล้วก็มีไอ้เม็ดเม็ดนี่
นี่แหละอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อ๋อ
ใส่อันนี้เอาไว้อย่างในช่วยลดอาการขยับเขยื้อนมากๆได้
ใช่ค่ะ
เอาสเปรย์หรือยานวดมา
มีแล้วค่ะมีโวทาลิน
ยังมีอยู่ใช่ไหมงั้นใส่อันนี้เอาไว้ได้เนอะเดี๋ยวในท้องเนี่ยหมอจะมีเรื่องของตัว
อืม
ถ่านคาร์บอน
อ๋อ
กับผงเกลือแร่เอาไว้ให้
แต่จริงๆหนูอ่ะหนูไม่กลัวท้องเสียเลยอ่ะหนูกลัวไม่ถ่ายมากกว่า
ไม่อันนี้ไม่ได้ฆ่าเชื้อไม่ได้ทำให้หยุดถ่ายด้วยแต่ทำให้ดูดซับสารพิษถ้ามีของเสียอยู่มันก็จะดูดแล้วก็ทิ้งมันพร้อมกับการระบายเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ถ่ายท้องผูกไม่เกี่ยวแน่นอนนะ
อ๋อ อ๋อ หนูอยากขอแบบยาระบายด้วยได้ไหมหนูท้องแบบอืดแล้วแบบแน่นไม่ค่อยถ่ายอะ
ได้ เอาเป็นเม็ดหรือเอาเป็นน้ำ
เอาเป็นเม็ดก็ได้ค่ะ
เอาแบบของเนเน่ใช่ไหม
ไม่จริงๆปกติหนูทานดันโคแลกอยู่อะ
อ๋อใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า
เหมือนจะดีกว่า
มันคนละออกฤทธิ์ขยะนี่มันกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานแต่นี้ทำเลียนแบบสารอาหารเลียนแบบพวกมะขามแขกจะซอฟต์กว่า
อืม
ไม่รบกวนลำไส้มาก
อันไหนก็ได้แต่อันนี้หนูต้อง3 เม็ด2 เม็ดนี่แบบไม่รู้สึกอะไรเลย
แล้วแต่คนเนี่ยแล้วแต่ธาตุแล้วดูสิวันนี้เป็นไงล่ะ <laughs> ทำไมหมอจัดเอาไว้ให้ส่วนหนึ่งละกันเนะทำตามอาการแล้วกันไม่มากไม่ต้องกินอัดโดสเยอะเดี๋ยวมันจะไม่ไหวเอาอย่างวันนี้หรือนี่กลับไปกินถ่านคาร์บอนที่หมอจัดไว้ให้ก่อนเดี๋ยวในช่วยดูดซึมสารพิษที่ค้างเอาไว้
บิดเลย ได้
เนอะ เอาละงั้นเรียบร้อยสวัสดีครับ
คุณหมอคะ จะถามว่ายาที่คุณหมอบอกว่า แก้
แค่อาเจียนใช่ไหม
แก้อักเสบอะค่ะ
แก้เสพ
ที่คุณหมอว่าแรงๆนี่คือเม็ดสีฟ้าป่ะคะ
ไม่ใช่เป็นเม็ดเหลืองๆเล็กๆเนี่ย นี่นะเม็ดขาวๆตัวนี้
มันคือยาฆ่าเชื้อ
นี่คือแก้เจ็บอันนี้คือฆ่าเชื้อ นะครับส่วนไอ้ตัวนี้เป็นแก้ปวด แรงๆแก้ปวดอักเสบแรง
อันนี้ที่เจ็บคอก็คือ
ๆเจ็บคอคือตัวนี้
อ๋อ
กินไม่ครบเดี๋ยวมันดื้อยา
น่าจะดื้อแล้ว
นั่นน่ะสิงั้นกินให้ครบดีกว่าแต่มีคอมันดีขึ้นไม่ต้อง
พี่วันหนูขอสเต็ปซิลด้วย
ได
สัก้ เพิ่มให้นิดนึงก็
ได้ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดื่มน้ำให้เยอะพอนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็น
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับมาเชิญนั่งเลย เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
ก็
อืม
อืม ไม่
มีอาการอะไรบ้างไหมตอนนี้
ก็มีจะ เมื่อเช้ากระโดดเชือกแล้วเราปวดอันนี้ยาที่ให้อาทิตย์ที่แล้ว
ดูว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง
ก็ เมื่อเช้ากระโดดเชือกแล้วปวดมากเลยค่ะตรงที่เดิม
เป็นตรงไหนชิดไหนที่เป็นนะ
ที่ ตรงเนี้ยค่ะปวดแต่
ตอนกระโดดนี่ใส่รองเท้าไหมหรือว่ากระโดดเท้าเปล่าเลย
กระโดด ใส่รองเท้าค่ะ
รองเท้า
วิ่งรองเท้า
กีฬา
กีฬาใส่ถุงเท้าด้วยค่ะ
โอเค
แต่มันปวดเหมือนเดิมอะค่ะที่เดิมเลย
นะ ถ้างี้กดอย่างนี้เจ็บไหม
มัน
บวม
ไม่
นิดนึงกินยาไปแล้วค่ะ
ลอง จิตลองปวดไหมเจ็บเลยใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้เจ็บค่ะ ใช่ค่ะ
ลองกระดกขึ้น
เออขึ้น ก็ ไม่เท่าเมื่อเช้าเมื่อเช้า
จะไม่ค่อยมาก เนี่ยมันเป็นเอ็นร้อยหวายไงที่เป็น
ค่ะ
ทีนี้ของเราอะขนาดใส่รองเท้าช่วยนะยังเป็นถ้าไม่ใส่จะยิ่งเป็นเยอะกว่านี้เพราะมันไม่มีช่วยรองรับแรงกระแทกเดี๋ยวในช่วงนี้พยายามงดกิจกรรมที่ต้องแบบลงน้ำหนักมากๆก่อนแล้วกันเพราะว่ามันกำลังช้ำอยู่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่มันไม่หายสักทีอะค่ะ
พวกนี้มันเรื้อรังเพราะมันยังมีกิจกรรมที่ต้องใช้อยู่นั่นเอง
อ๋อ
มันไม่ได้พัก
นะเดี๋ยวจะหมอจะให้ตัว support ข้อเท้าเอาไว้
มีค่ะ
ยังใช้ดีอยู่ไหมอันนั้น
เนี่ยเป็นรอยพันเลยค่ะหมอเพิ่งถอดเมื่อกี้ค่ะ
เอ้า รู้ถุงเท้าตอนแรก มันกระชับดีไหมอันนั้น
ใช่ค่ะใช้ได้
ได้ใส่มาตอนที่เล่นกระโดด
ไม่ค่ะไม่ได้ใส่เพราะว่า
ใส่ไว้ก็ดีนะแล้วหลีกเลี่ยงจริงๆถ้าว่าจำเป็นก็อย่าเพิ่งไปกระโดดมากเพราะว่ากระโดดทีน้ำหนักทั้งหมดมันจะลงไปที่ขาไม่เหมือนเราวิ่งที่มันแบ่งซ้ายขวากระโดดมันจะตุ้มตุ้มเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มันลงสองข้างพร้อมกันนี่น้ำหนักมันเยอะ
มันบวมขึ้น
ใช่เดี๋ยวหมอจะให้ตัวยาช่วยลดการอักเสบตรงนี้นะครับไปทาน
ที่จริงยังไม่หมดเลยค่ะคุณหมอ
เหลืออยู่เยอะมาก
คือหนูพอกินแล้วมันหายหนูก็เลยหยุดตลอด
ก็อย่างน้อยนะดีขึ้นแล้วให้กินต่อสัก 2-3 วันให้มัน
อ๋อ
ครอบคลุมไปด้วย
งั้นเพิ่มก็ได้ค่ะเพราะใกล้หมดแล้ว
ได้ เดี๋ยวหมอให้ไป กินตัวนั้นก่อนแล้วมากินอันนี้ทีหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะ คือบางทีหยุดทันทีปุ๊บ มันยังไม่หาย 100% มันแค่ดีขึ้นเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวยานวดหรือยาพ่นมีไหมตอนนี้
อ๋อ อ๋อ ยาพ่นสเปรย์มีค่ะ
ยังเหลืออยู่ใช่ไหมงั้นหมอมียากินให้เพิ่มตัวเดียวเองนะวันนี้แล้วก็ใส่
ค่ะ
support แล้วก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ลงน้ำหนักมากๆก่อน
ค่ะ ค่ะ ขอยาอมเพิ่ม
ได้เลย
ใช่ค่ะ
แก๊งเตอร์อันนี้
ใช่
แต่หมอจัดไปให้รสส้มใช่ปะที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ไม่มีเจ็บท้องหรือว่ามีน้ำมูกอะไรนะคะอาการอย่างอื่นมีไหมปวด่ท้อง
เอ อ ไม่แน่ใจค่ะคุณหมอ
ลองดูหน่อยตรงนี้ อาปากนิดนึง ในคอจริงมันแดงนิดนึงนะเรื่อยๆน้ำลายเริ่มเหนียวต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้คอแหละดื่มน้ำให้เยอะหลีกเลี่ยงอาหารที่หวานหรือมันจัดเพราะทำให้มีความร้อนสะสมในคอเยอะ
อ๋อ
ก็จะรู้สึกไม่สบายคอคอแห้งได้ง่าย ไม่เป็นไรนี่ยังไม่ติดเชื้ออะไรรุนแรง จ้ะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
8 ซอฟ
เป็นเลข 8 ที่8 เดือน 8
เลขสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาจะนั่งเลยเห็นฟ้าเป็นไงบ้างวันนี
ฟ้า
ครับ
้
โอเคครับผม
เห็นเขาบอกเอ๊ะเห็นฟ้าเราเป็นอะไรเยอะเปล่าวันนี้ ใช่ไหม
วันนี้มีเรื่องแบบ แน่นจมูกอะไรเงี้ยครับ แล้วอาจจะมีแบบคอแห้งบ้างเลย
เดี๋ยวขอหมอดูหน่อย
หมอมีจมูกไหมคะ
ดูจมูกหน่อยเนอะ แล้วยาภูมิแพ้หมดยังตอนนี้
ครับ ใกล้หมดแล้วครับเหลือ2 เม็ดเอง
แต่หมอได้เพิ่มไปให้
ขอคุณหมอเพิ่ม
ได้เดี๋ยวเพิ่มไปให้อยู่แล้ว
ขอวิตามินซีด้วย
ได้เลยเดี๋ยวดูจมูกนะเงยหน้าขึ้นนิดนึง จมูกแดงนิดนึงนะจะมีน้ำมูกใสๆเกาะบ้าง หลบอากาศเย็นได้ดียังตอนนี้หรือว่า
ยังไม่ค่อยได้เลย
ยังหลบไม่ได้
หนาวมาก
คุมโปงเหมือนเดิมเปล่า
คุณโปงครับ
ดูในคอหน่อยนะ
ปะ
อ้าปากนะครับ
ปะ
ในคอจะมีแดงเรื่อยๆทั่วๆนะค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าไม่มีแดงกลับมาเป็นหนองอะไร แต่ลิ้นยังมีเป็นฝ้าขาวๆเหนียวๆเหมือนกัน
ครับ
กินน้ำหวานเยอะเปล่า โอ้หวานมันๆอ่ะนะเลี่ยงนิดนึง
อะไรต้องเรียกใช่ไหม
ใช่เพราะมันกินปุ๊บมันทำให้เกิดความเหนียวในคอความร้อนสะสมเยอะ
ครับ <laughs>
มันก็ทำให้มีอาการง่ายทีนี้ยาจมูกยาพ่นมีไหมตอนนี้
มีครับมีครับ
มีอยู่เนอะงั้นเอาแต่ยาครีมกับวิตามินซี แต่พยายามดื่มน้ำให้เยอะด้วยแหละช่วงนี้เพื่อไม่ให้มันแห้งมาก
สี่
ยาอมเอาไหม
มียาอมอะไรบ้างครับ
ชอบยาอมไหม
อืม
บอกว่า
แบบสเตปซิลที่เขาอมกันชอบไหมหรือว่าชอบเป็นยาพ่น
ไม่เอาเนี่ยครับไม่ค่อยชอบนะ
ได้ก็ดื่มน้ำให้เยอะเพียงพอก็โอเคเหมือนกันแต่อื่นๆมีปัญหาอะไรด้วยไหมเอ่ย
ไม่ค่อยมีครับแต่ว่าคุณหมอครับวิตามินซีนี่ เขาแบบต้องกินกับน้ำไหมครับหรือว่า
ทานเลยดื่มน้ำตามเลยเหมือนทานยาปกติ
เพราะพอใส่ปากมันอร่อยเหมือนกันนิดนึง
หลายคนละ
มันได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันก็ได้แต่ว่ามันจะทำให้แสบและบางทีเป็นแผลร้อน
มัน
นานๆแล้ว
ในปาก
จะกัด
มันแบบ
ได้
ลิ้น
ชิมรสชาติแรกๆได้
เพราะมันเป็นกรดอ่อนๆนานๆมันก็แสบเหมือนกันนะให้สัมผัสนิดนึงแล้วกันแล้วก็กลืนเลย
อืม ดื่มน้ำตามไป
โอเคครับ
นะ โอเค
ครับผม
เรียบร้อย
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ